<chuckles> โอ้ย เดินออกมาก็เจอเลย
อันนี้โอ้ยเจ็บ
พี่เปา
ไปหมานบ่ไปพี่บ่
นี่เด้
บ่ปานใด
นี่ลำบ้านเจ้าของก็ต้องหมานนะพี่น้องนี่แม่ฮักบ้านน้องฟิล์ม
ให้มาแหน่ ให้มานำแหน่
นี่ฮะ
ให้มานำแหน่
เฮ้ยมาน้ำแน่เลยเห็นมาตลอดอืมมาตลอดมาทุกมือ
โอ้ยบ่ตลอดล่ะ
มัน
บ่คือพระเอกช้างดอก
มาตลอดไป โอ้ย
อืม มาลัยแสนก็ฟาดเลย
บ่ทันได้พ้อ
สาธุมันหอดแสนเลยเด้อสาธุ
พ่อพ่อพวง
นี่เด้มาลัยหยังนี่นี่นี่
นี่มาไล่หกล้านเท่านี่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 
อ๋อ
นี่ขอบคุณนางเอกเอ่ออีแรงคอคำนิวนะครับ
เลี้ยงคอคำนิว
ที่แบ่งที่แบ่งมาให้หกล้านบาทพี่แบ่งมาให้หน้ากลมนิวหกล้านบาทนะครับ
ผู้ใด ผู้ใด
เอาอั่น
อีแรงโคคำนิว
ได้รางวัลที่หนึ่งแบ่งจักแสนแหน่เด้ออ้าย
บดจากอีแรงคอคำ
ว้า
อืม
ผู้ใด
เอ้า
ปอมแปมอธิพรลำพูนออฟฟิ
อ๋
อ๋อ
เชียลนั่นแหละอีแรงคอคำนิว
อ โอ๊
<laughs>
ย
เพราะว่า นั่งเตือนไปเตือนมาอยู่เบิร์ดมือเบิร์ดเวียน
อ๋อ
อ๋อ อีแลงคอคำ
อีแรงคอ
เก็บของหรือยัง
อันนี้ฉายาเพิ่นและอีแรงคอ
เสร็จแล้วบ่เนี่ยไปรถบ่
อันนี้น้องโซจูนะครับ
โอเค โทษ โทษอยู่
น้องโซจู
เว้าเป็นตาเมาแท้ <laughs> เช้านี้นะครับ แตกแซวแซว พอแยะ
พี่
เอาซุดมาคืนครับ
แล้วก็มีนี่แหละ แม่จีราพรแล้วก็บ้านฮักฟิล์ม
นี่ครับ
แล้วก็ พวงเล็กจะเยอะหน่อย
<chuckles>
ถ่ายเลยค่ะ
ไม่โป๊ะ
เออ
เพราะว่าไม่ค่อยมี
เว้ยแรงอยู่นะ
<laughs> หยอกหยอก
จิมมี่เหรอ
<chuckles> เออ มีเงินใช่ไหมแม่ ไม่มีอย่างอื่นแต่ขอให้มีเงิน
เพราะเราเกิดมาด้วยเงินนะเราหน้าเงิน
<chuckles> ป๊าดเค้กครับ
ดู เพราะเราหน้าเงิน
เราก็ <chuckles>
เอาหาเงินนี่หน่อยเนาะมาหาเงินนี่
หาเงินเนาะ บ่ได้มาหาหน่อไม้
แม่
<chuckles>
เพราะทุกอย่างดำเนินการด้วยเงินเนาะ
ใช่ครับ ใช่
เจ็บป่วยก็ต้องใช้เงินรักษา
ไอ้เต้าไปไหนแล้วครับ ไปแล้วบ่ เก็บของแล้วแล้วบ่
ตู้
อ๋อ ไอ้เต้าไปรถแล้ว
หนาวจัดบ่ เปล่าแก
นี่ครับผม เอ้า ก็ย่างสวนกันเมื่อกี้นี่อะ <laughs> โอ้ เป็นไปทั่วแล้วเนี่ย เป็นไปทั่วแล้วผม เราต้องไป
มันโลนึง
เราต้องไปกวาด
ก็เรียกโลนึง
ครับ น้องปลาย
โอ้ยสร้างหัวผู้ใหญ่นี่ก็ได้
ไหนบอกว่าวันที่สามสิบตุลานี้จะมีมาลัยอะไรนะ
อะไรอ่ะ
อะไรบ้านฮักเหรอ เห็นจะเป็นแสนแล้วนี่
ไม่ถึง
ไม่ถึงเหรอ <chuckles>
โอ้โหเป็นแสน
เอาสาธุ เอาสิ สาธุ
สาธุค่ะ
เอ อ สาธุ <chuckles>
หนาวมาก
เอามา
มันต่อกันไหม มันโลนึงต่อกันไหม
อืม เหมือนพี่เบิร์ดเลยเมื่อกี้
ลืมถามว่าใส่เสื้อไซส์อะไร
พี่เหรอ เสื้ออะไรอ่ะ เสื้อกันหนาว เสื้อ
ไม่เสื้อปกติเนี่ย
อ๋อ เสื้อปกติ เอ็กซ์ แอล พี่ชอบเสื้อตัวใหญ่แล้วทำเสื้อบ้านฮักให้เหรอ
อืม
โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณล่วงหน้า
ไปแล้ว
ไปไหนทีเนี้ย ล้างหน้าล้างตาเหรอ
ไปอาบน้ำ
อาบน้ำที่ไหน
ไม่อยากอาบเลย หนาว
พี่ก็ไม่อยากอาบเหมือนกัน ไม่อาบไม่ได้เดี๋ยวมันจะเหม็น
แต่ก็ต้องอาบ
ครับ บ๊ายบายแล้วสู้ๆ
บ๊ายบาย
เออ พลุงพลังเลยเราอ่ะ อ่ะ
ไม่
ขึ้นอย่าท้อ
เวลา
ขึ้นอย่างยังก็ขึ้นอย่างยังก็เฮ้อพี่น้องข่อยรู้ข่อยลืมแล้วนี่
ลืมเหลือเกิน
อิหยัง
ขึ้นขึ้นยังหยังเกาะ
คือท้ออย่าอิหยังนั่นแหมลงอย่าท้ออิหยังขึ้นอย่าขึ้นอย่าเหลิงลงอย่าท้อติคือจั่งใด
บ่มัน
คือจั่งใดวะบ่แม่นว่าจั่งซี้นะ
มันอิหยังวะ
มันสิออกอยู่พี่น้องมันบ่ออก
มันมันมันบ่มันอยู่ในปากนี่ล่ะมันมันบ่ออก
เออมันอยู่ในปากอะเข้าใจก็ตามมันล่ะ
ตามนั้นล่ะ
กำลังใจ
เออ เฮาย่างหนีกันมาก็เข้ามาหากันคือเก่า
เที่ยงแล้วเดะเที่ยงแล้วเดะ เที่ยงแล้ว
ไก่อิหยังคือหยือแท้
ฮะ
<laughs>
ไก่ซอก
ไปบักหลาไป
ไป กลับรถ
ทางปลอดภัยพ้อกันมื้อแลงเรา
ครับ
ทางไปต่อพ้อกันงานงานงิ้วกุฉินารายณ์ติเรามื้อแลง
ครับผมอยู่กาฬสินธุ์
นั่นอยู่นักมวยครับ
โอ้
มันอยู่นักมวย
ไป รถ รถ
เอาสตาร์ส่ง
เอา <laughs> ไป
จังหน้าที่แล้ว
เสีย
เดี๋ยวไปเอาให้มันครบ
บ่
หิวของเนี่ย
ขึ้นทั้งรถเลย ไป <laughs> เปิดประตู
หิวจนสั่น <coughs> มีพี่เปามาเราบ่
พี่เปาเก็บของอยู่ยังไม่ไอ้นี่
เอาผมก็เห็นพี่เปียวอ่ะมาขึ้น
เอาผ้าห่มเดี๋ย
เอาขึ้นรถแล้ว
ลังสิมันของเตยล่าไปแล้ว
โอ้หนาวว่ะเย็นเย็นสวยๆเบาะไหม
ไปของไปของ
ยังเอาพวงมาลัยมาให้ติ
จะ
สู้ๆเด้อท้อก็อย่าถอย
เอาพวงมาลัยมาให้บ่
ล่มก็จะลุก
ล้มก็อย่าให้ลุก
เอา
ลุกแน่ลุกแน่
ฮะ ล้มก็ลุก
ล่มก็ลุกไวๆแล้วก็แล่นโลด
ย่างสะดุดตอไม้ก็ปากแตกฮะ
<laughs> อิหยังก็
เออ
ไฟกับยะถอเนาะ
โอ้ย
ท้อก็จะถอย อ๋อ แม่นิด เอ้า ผู้ใดบีบอิหยังใส่
ไถก็ให้ทั่ว
ฮะ
ไถก็ให้ทั่วไถก็ให้ทั่ว
ไถก็ให้ทัว เออ
แม่นหยังน้อบัดนี้
กระไทยอิหยังก็ให้มันทั่วให้มันทั่วถึง
ไถนาก็ให้มัน
อ๋อ
ทั่วนา
กำลังคิดว่ามันกลับคำหรือเปล่า
อ๋อ
เขาไม่ได้ผวน
อ๋อติว่าได้พวนเด้
พ่อแหลมก็ลงแต่คลิปน้อ บ่ปากบ่ติง
โอ้พ่อแหลมเพิ่นปังเด้
ยังก็บีบแต่ปัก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 อยู่
เขาบีบใส่เราบ่
บ่
บีบใส่เจ้าล่ะ
มามาข้างนอกข้างในเขาข้างในเขาจะบอกว่า
ไป เตรียมพร้อมแล้วไปคันนั้น
อ๋อไม่ได้ดอกสีเป๋ากันจะลอยอยู่
เราก็ถอยหลังไปบ่ได้บ่มันออกข้างหลัง
ไปให้ฟิล์มไปถอยรถ
ไป
มันถอยหลังได้เด้อพวก
ข้อยสิหยับรถเนี่ย แต่ว่ากุญแจบ่ได้อยู่นำข้อย
โอเคโอเค
ใจเย็นๆเว้ยให้ลงนะเว้ย
เดี๋ยวจะคลิปมือเนี่ย
คลิปเดียว
ปาดแผ่แผ่อาจูทัศกร
เท่าไหร่
อย่างต่ำก็ต้องสิบแหละอันนี้
บ่ได้แค่หก
พูดนะเรียกว่าเรียนไปยังหนาวกระดอกกระเดียงก็ได้คลิปหกคลิปอยู่ก็ไปได้ตอนใด
มากดหันกระจกให้กูไม่กด
นี่บ่อันบ่ปลุกข่อยขึ้นฉากนี่ข่อยว่า
บ่แม่นอันนั้นรับคือกันอันนั้น พี่รับคือกัน
อันนอนโลดนอนโลดพี่สิบ่หลับเราว่า
มันค่อยไปแต่หึงบุ คันตัวบ่ปุคันตัวบ่อั่นตื่นขึ้นมาเองคือตกฉาก
สรุปแล้วผมเป็นคนปลุกเจ้า
<laughs> อีหลีพี่ยัง
ปลุกขึ้นมาแล้วยังอัน
พี่ยังรู้สึกผิดอยู่ว่าอื้อกูคือบ่ปลุกน้องวะ
ยังนอนเสยอันผมได้มาเบิ่งสคริปต์เนาะเบิ่งสคริปต์เพลงสุดท้ายพอดี ตุ้มตุ้มตุ้มมัน
คันแม่นได้ใส่ชุดเพชรก็คือบ่ทัน
บัดที่เนียนมัดสายมันบ่นั่นไหมดากมันย่าน
เป็นตรงร่วงอยู่เดี๋ยวนี้
กางเกง กางเกงดากมันย่านตรงเรียงตรงเรียงอยู่โอ้ย
โอ้ย หลากหลายเหตุการณ์ครับมื้อนี้ทั้งมีทั้งความสุข สนุกสนานม่วนซื่นโฮแซวนะครับ
ฝุ่น
ผู้หมานก็มีผู้บ่หมานก็มีครับ สลับสับเปลี่ยนกันไป
อย่าหนาวอีกจักเทียสันหนาวมันนอนแสบตัวหลับหลับตาลงไปเดียวนึงก็
ดีใจกับพี่เปาดีใจกับน้องชาย
ไปเรียบร้อย
อื่นหนาวอีก
นำนะครับผม
หนาวอีหลีหนาวหนาวเป็นตาย้านแรงนี่
รอยยิ้มที่สดใสได้กลับมาแล้วนะครับผม เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ
รอยใสที่สดยิ้มนะเริ่มกลับมาแล้วได้ครับ
ร้อย
สร้างอันนี้เนี่ยเขาไปสร้อยออกให้ในนี้
ไม่ต้องซอย
เฮ้ยเขากูยังกินได้บ่วะ
ว้ายโยวา
ว้าย
ว่ายังกินได้อยู่เด้
ว่าอายอยาว่าเถอะ
โฟกโฟก
ว่ากินได้นี่พวกเดียว
อันอุ๊ยตัด
ว่าเป็นหยัง
ตัดโหลดแปดนาทีแล้วอย่าให้เรากินหกโอ้ยนี่เด้อครับหลักฐานสนั่นไอ้ฟุกเล่าทองเสียกับนี่แหละ
ไปฟัง เขาร้านย่านี่ดีดี อร่อย กินไปเลยหามบ่ได้ละกิน
แต่ว่าผมหิวเขา
เออหิวอีหลี
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่องขวัญชิยังกุลพล Official ด้วยนะครับ สวัสดีครับ